กำลังเน้นตั้งแต่ปลาเข็งเนาะพ่อเนาะ
นั่นน่ะปลาทอง ปลาในทอง
โอ้ ปลาในทองนำตัวพ่อนั่น
บ่ได้ขุดเอาเลย บ่ได้ใส่แฮงเลย
เบิ่งพี่น้อง ขนาดบ่อนี่พ่อเพิ่นก็ขุดเองครับ
บ่เฮ็ดก็คือสิบ่ได้ อายุสิบ่อยู่โดนปานนี้ กินแล้วก็นอน
ครับ
นอนแล้วก็กิน ความเครียดมันมี
ครับ
เฮ็ดหยังพ่อบ่หวังขาย ให้มันเพียงตลาดวังสะพุงก่อน
ครับ
จั่งไปส่งตลาดหลวง ก็ตลาดวังสะพุงบ่พอจ้างก็บ่เฮ็ดไปบ่รอด
ครับ ก็ต้องให้ได้กินได้อยากก่อน
ให้อิ่มก่อน คันเหลือกินมันจั่งได้ขายโดยเฮ็ดหยังก็ได้
ครับ
อย่าไปซื้อเขากิน
ครับ ขออย่างเดียว
ขออย่างเดียว
บ่ได้ซื้อก็พอ
บ่ได้ซื้อ
หวัดดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็พาพี่น้องมาชมแปลงเกษตรสวยๆ อีกแปลงหนึ่ง พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านโนนสังครับผม ตำบลโนนสังเนาะ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปพ้อกับเจ้าของแปลงสวนเพิ่นครับผม สวนเกษตรสวยๆ งามๆ เบิ่งเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวนองสิพาไป เพิ่นเฮ็ดเองแปลงเองเลย นี่ครับ เจ้าของสวนเพิ่นครับ พ่อชื่อหยังนอ
ผมอดีตกำนันเลื่อน ธรรมแก้ว
โอ้ ครับผม
ตำบลโนนสัง
ครับ
เป็นกำนันสองสมัย
เบิ่งพี่น้อง
เป็นผู้ใหญ่บ้านสามสมัย
ครับผม
ก็เป็นรองนายกสมัยหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ครับ พ่อกับว่าเฮ็ดเกษตร
เกษตร ครับ บ่เกี่ยวเข็นทุนแดงบ่เกี่ยวครับ
โอ้
ขุดเอง คันบ่เชื่อย่างเมือง
โอ้ ตัวนี้พ่อขุดเองเลย
ขุดเอง
บุ้ย พ่อคือเก่งเลยครับ
กำลังปลูกหญ้าปลูกหยัง กำลังเฮ็ดนี่ล่ะ
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง พ่อขุดลงจักเมตรแล้วครับนี่
น้ำแกงลง พ่อก็เริ่มขุดบ่
โอ้
เลี้ยงปลาบ่ใส่น้ำลึกหรอก
ครับ เลี้ยงปลาบ่ใส่น้ำลึกประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
เออ เมตรหนึ่ง
ครับ ความยาว 10 เมตร ความกว้าง 2 เมตรเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้พ่อเลี้ยงปลาเข็งบ่
ปลาเข็ง
พันธุ์หยังนอ
ใบโพธิ์ครับ
โอ้ย ปลาเข็งใหญ่
2 ตัวโลครับ มันเต็มที่ไหม ครับ ได้ 3 เดือนนี่ 2 ตัวโล
กำลังเอามาเลี้ยงนี่จักเดือนครับ
ได้อาทิตย์กว่าๆ นี่
โอ้ อาทิตย์กว่าๆ ครับผม เบิ่งติล่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นอายุจักปีครับ
76 ปี
อุ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง 76 ปี
ขุดสา เอาไม้กดเท้าขุด
ครับ
ลงก็เอาไม้กดเท้าลง
โอ้ย พ่อคือเก่งแฮงแท้ ขุดเอง เฮ็ดเองเลย
เอาไม้กดเท้ามานำ
ครับ บ่มีแค่นี้เด้พี่น้อง อยู่ข้างในพุ้นอีก
แล้วจะผสมอีก
ครับ
หรือส้มปลาหน่อยนะ
โอ้ ส้ม ครับ
เฮ็ดเองเบิด
ครับ
บ่ใส่ทุนเคียงทุนแรง
โอ้ เนาะครับพ่อ
เฮ็ดดูก็ว่าจักไปเฮ็ดหยังเฒ่าแล้ว
ลูกบ่อยากให้เฮ็ด
เออ มันห้ามจิตใจพ่อบ่ได้
ครับ พ่อเพิ่นยังอยากเฮ็ดอยู่
อยากเฮ็ดอยู่ ก็เฮ็ดได้อยู่ ต้องที่ปลูกกับข้าว
โอ้ พ่อขยันแฮงเนาะครับเนาะ
เป็นที่เป็นไฮ่เจ้าของ
โอ้ จักไร่ครับพ่อตัวนี้ พ่อเฮ็ดอยู่นี่
4 ไร่แต่พ่อบ่เฮ็ดหลาย
โอ้
เฮ็ดเอาหน่อยๆ ตัวนั้นก็แบ่งให้ลูกว่าผู้เขา โอ้ กำลังเบิก 4 ไร่ตู้ทางสิพุ่น
สุดพุ้นเลยบ่ครับ
พุ้นแนวทาง
โอ้ แต่ของพ่อเอาไว้ไร่
เอาไว้หนึ่ง เท่านี้นะ เอาไว้ไร่เดียวนี่นะ
เอาไว้ถ้าเฮ็ดสวนเจ้าของเล่นๆ อยู่นี่
คันเอาไว้หลายก็เฮ็ดบ่แล้ว
ครับ
จงให้ลูกให้หลานเฮ็ดไปเรื่อยไป
เบิ่งพี่น้อง
อ๋อ เฮ็ดแต่เป็นแนวทางเพิ่นซื่อเด้
ครับ พ่อเพิ่นเป็นกำนันเก่าเด้ ครับ พี่น้อง
เออ บอกว่าเฮ็ดได้คือพ่อบ่ นี่ เบิ่งป่าบักฮุ่งลาว
เบิ่งเด้อพี่น้อง พ่อก็เฮ็ดเป็นแบบแนวทางให้พี่น้อง ตัวอย่างเลย
ตัวอย่างของลูกเลย
ครับ
ชาวบ้านอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ด บ่เฮ็ดบ่เกี่ยว ขอให้ลูกเฮ็ดคือพ่อ
ครับ โอ้ ตัวนี้ก็ปลูกเองเด้อ บักพริก
ปลูกเองเบิด บักพริก กอไผ่ปลูกเองเบิด
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
บักฮุ่งปลูกเองเลย
บักฮุ่งพ่อซะมาเตี้ยแท้ครับ
จักแล้ว
เบิ่งสิล่ะพี่น้อง ออกหน่วยแล้วตัวครับพ่อนี่
โอ้ นี่ต้น
พี่น้อง
ออกไหม
เบิ่งเบิ่ง
แม่นบัดเป็นหน่วยออกบัดเลย มันพอเบาเด้
ครับ เบิ่งพี่น้อง มะละกอเพิ่นงามแฮงครับ
โอ้ย มันถ่ายต้นเป็นกอมีแต่หน่วยเด้อ โอ้ ได้ขี้ดินขึ้นไป
เบิ่งติล่ะพี่น้อง ตะออนซอนแฮงครับ พ่อเพิ่นก็อยู่
ไผแบบว่าแต่พันธุ์เตี้ยบ่แม่นดอก มันเป็นคนปลูก
พ่อเพิ่นอยู่แบบพอเพียงเนาะ
พอเพียง
ครับ เพียงคือนายหลวงเพิ่นว่าเนาะครับพ่อเนาะ
เศรษฐกิจพอเพียง เขาปลูกหลายนี่ นี่บ่เกินกุมภาสิออกดอกเยอะนี่
ฮุ่งนี่บ่ครับ
บักฮุ่งนี่ บางทีต้นเป็นก้อนผมจะหน่วยเลยต้น
ให้ผมย่างเข้าไปเบิ่งนี่เด้อพ่อเด้อ
เข้าไปพี่ ไป เบิ่งหน่วยบางทีละมึงว่าจะพอบอกบางทีละ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง พ่อจะได้มาปลูกต้นบักฮุ่งดกอีหลีอีหลอเลยพี่น้อง ตะออนซอนแฮง
ต้น
แม่น บ่ท่วมหัวนะพ่อเนาะ ครับผม เบิ่งพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เฮ็ด เอาเฟียงปกหน้าดินไว้ตัวนี้ครับ
อาศัยความชื้น
โอ้ พ่อเฮ็ดอาศัยความชื้นเลย
เวลาแดดออกมันสิบ่แห้ง ดินสิบ่แห้ง
โอ้ ก็คือเอาเฟียงใส่แล้ว เวลาเฮาหดน้ำ
มันก็ชื้นอยู่เลย บัดเวลาเฟียงเน่ามันก็เป็นปุ๋ยกับโตมัน เออ บ่ต้องใส่เคมีหลายหรอก เอานี่ เอาธรรมชาติ
พ่อใส่ปุ๋ยหยังบาด
ก็ใส่เคมีหรอก บ่ใส่หลาย ใส่ เท่านั้นก็ขี้ไก่นั่นนั่น
โอ้ เน้นขี้ไก่ใส่เลย
เออ เฮาก็บ่เอาเลี้ยงใส่โพนฮอดปลาบักเขียบบักเขือ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ติดน้ำหนองแขเนาะพ่อเนาะ
เออ
ติดห้วย ตัวนี้เป็นปลาดุกบ่พ่อ
ปลาเข็งเบิด
โอ้ เอาปลาเข็ง
ปลาดุกเหลือบ่อเดียวมันสมขึ้นมาแล้ว
โอ้
เอามาลงใหม่บัด
ซุมนั้นพ่อขายเบิดล่ะ
ขายไปแล้ว
พ่อได้จักพันเนาะครับขาย
โอ้ ให้ได้ มันก็บ่ได้ แต่ว่าทุนมาได้แล้ว
เฮาได้ทุนแล้ว
หนึ่งผมไปทำวัดบุญแน่
โอ้ ให้วัดนำ
ครับ บุญกฐินวัดยังสูบไปเลย
ครับผม เอาไปให้วัด
เออ ให้วัด เพราะว่า
เหลือนั่นก็ให้วัด
ให้วัด เหลือแล้วก็จังขาย
โอ้
ได้เท่าไหร่ก็เอามัน
ครับ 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 เฮาเฮ็ดไว้แล้ว เฮาทำนี่เฮาก็ถือว่ามีความสุขแล้ว เบิ่งติล่ะพี่น้องปลา โอ้ย เพิ่นกำลังเน้นตั้งแต่ปลาเข็งเนาะพ่อเนาะ
เออ นั่นน่ะ ปลาทอง ปลาในทอง
โอ้ ปลาในทองนำตัวพ่อนั่น
บัดแบบ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นเลี้ยง
นี่ปลาได้อาทิตย์กว่าเด้
จักอาทิตย์ก็พ่อ
อาทิตย์กว่าหนึ่ง
อาทิตย์กว่าๆ โอ้ คือตัวใหญ่ไวแท้ครับ ซื้อมาตัวละจักบาทล่ะนี่
ตัวละ 6 สลึง ผมซื้อมา
โอ้ ซื้อมาตัวละ 6 สลึง
เออ 100 หนึ่งต่อ 150
ครับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็ โอ้ ขยันแฮงเนาะครับเนาะ เบิ่งเลย
บ่ได้ขุดเอาเลย บ่ได้ใช้แฮงเลย
เบิ่งพี่น้อง ขนาดบ่อนี่พ่อเพิ่นก็ขุดเองครับ อายุก็ โอ้ บ่น้อยๆเด้อเนาะครับเนาะ 70 แล้วว่าซั่น
76 ปี โอ้ย 77 เข้ามานี่
76 77 เบิ่งติล่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้ามากะหดน้ำตามสวนนี่
ครับ คันบ่เฮ็ดก็คือสิบ่ได้ อายุสิบ่อยู่โดนปานนี้ กินแล้วก็นอน
ครับ
นอนแล้วก็กิน ความเครียดมันมี
ครับ
ตื่นขึ้นก็ไปเฮ็ดจังซี่ ก็สิอยู่ผู้เดียว คันอยู่บ้านตื่นขึ้นไปลูกมันฮ้าย
โอ้
มันก็จังก็งอคือเก่า
ครับ โอ้ เฮาก็มาอยู่จั่งซี้ส่ำได้ออกกำลังกาย
ต้องว่าตื่นขึ้นก็ไปเฮ็ดตามใจเจ้าของ
คืออยากเฮ็ดหยังก็ปลูกเอาเลย
บ่ให้เมื่อยเด้
เมื่อยก็เซาฮ่ม
เซา
ครับ
บ่มีหยัง
คือยามนั้นก็มาเบิ่งปลาเจ้าของนี่ก็มีความสุขแล้ว
ตื่นเช้าก็มาบ้านหัวหัดปลา มันความเครียดมันมี
ก็คือความเครียดนี่ก็ปล่อยให้ปลาไป
ปล่อยปลาไป
อู้ เนาะครับพ่อ
ตายซะก็ซ่างมัน
โอ้
ชีวิตคน
ครับ
แต่ให้เฮ็ด
เฮ็ดไว้ให้ดีที่สุดแล้ว
เฮ็ดไว้เพื่อว่าเป็นแนวที่ดีของพ่อ
ส่ำพ่อเฮ็ดไว้เป็นแนวทาง
หาลูกว่าพ่อกูก็เล่าเฮ็ดได้เบิด
ครับ
เออ ลูกขุดสาบ่อปลาบ่ได้คือพ่อเด้
แม่นครับ เบิ่งติล่ะ
เดี๋ยวพ่อมึงบ่ฮู้มื้อนี่ แล้วบ่เฮ็ดหลาย
ครับ แต่ว่าหากมีครบ โอ้ ทางพี้ก็มีบ่พ่อ
เอ้ย
ทางพี้
โอ้น ปลานี่บักพริกขี้หนูนี่ ขึ้น
โอ้
ตัวนี้ก็บักกะดิงโง่เงี้ยวเฮ็ด เพราะเฮ็ดทำผู้เฒ่าเฮ็ดนะ
ครับ ปลูกไว้ทุกอย่างคือกัน
แต่ให้มันมี
คือว่ามาสวนพ่อแล้วให้มีเบิดทุกอย่าง
นี่กล้วยหอม ตัวนี้บักพริกขี้หนูนี่ ตุ้มนี่
พริกขี้หนูน้อยๆ เห็นบ่พ่อ
เออ นี่ละบักน้อยๆ โอ้ พริกขี้หนูก็บ่ปลูกหลายดอก ปลูกส่ำนี่ละ
ปลูกพอได้ บ่ได้ไปซื้อเพิ่น
นี่บ่อนี่คือมันว่าง เอาปลาลูกขึ้นไปขายมันก็
โอ้ ตัวนี้บ่อนี่ว่างแล้ว
ว่างแล้ว
จักร้อยตัวอยู่ในนี่ บ่อนี่
พ่อเลี้ยงบ่อละ 300
ตัวนี้ก็ 300 คือกัน
300 ก็ยังอยู่ประมาณจักครึ่งหนึ่ง ก็เอากินไปนะ มันยังไม่ยัง
เอา บ่ได้ใส่ผ้ายางนี่คืออยู่น้ำบัด โอ้ เนาะพ่อเนาะ
เออ
ผมก็คิดว่าสิใส่ผ้ายางจั่งสิอยู่น้ำ เบิ่งติล่ะพี่น้อง
พอมาเฮ็ดก่อนหมู่ก็จั่งเขาเฮ็ดนำคนนี่น่ะ
ก็เลยตามรอยพ่อคือกันเนาะ
ตามรอยนี่จะมาทำดีไปคือลูกครับ อย่าไปเชื่อคน กับน้ำบ่อึดน่ะ
ครับ
มันบกก็สองสามมื้อก็สูบใส่
ครับ
สองสามมื้อก็สูบใส่
หนองเฮาแฮ่งแต่บ่อึดน้ำเนาะ
บ่อึดน้ำ บาดนี้เลี้ยงบ่อดินบ่ น้ำบ่ต้องถ่าย วัชพืชดูดซึมเอาลง
โอ้ เพิ่นซึมลงไปใต้พื้นเอง
วัชพืชดูดซึมนี่เห็นบ่ วัชพืช ผักบุ้ง แม่น ผักหยัง
โอ้ ครับ
คันมันหนาก็คือขึ้น มาเฮ็ด
เอามาเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย วันนี้ล่ะเห็นบ่ พอคันมันหกแห้ง ครับ ไปยกขึ้นเป็นปุ๋ย
โอ้ โอ้ โอ้
วิธีการ
ก็เลยมีประโยชน์ทุกอย่างอยู่ในสาเฮานี่
ครับ มีประโยชน์ คันมันหกเห็นพอเอาขึ้น เอาขึ้น
ครับ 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 เห็น เห็น
บ่ให้หนาเกินไปเด้
ครับ ครับ ก็ดูดซึมกินเอาบาด
ดูดซึมก็มันบ่เขาก็สูบใส่
ครับ
นี่บ่ได้ห้าม คือบ่อซีเมนต์เด้
แม่น แม่น ต้นนั้นก็คือเฮาต้องถ่ายออกเบิด
แต่ว่าขยัน คันมันพอหนุ่มจะก็ตากนี่ไปหดกกไม้นี่
โอ้ งาม
แม่นบ่
แม่นครับ
แต่เฮ็ดอะไรคือพอเด้ จะมาแนะนำเฒ่าอินเฮ็ด เฮ็ดเบิ่งพ่อใหญ่พาเฮ็ดบ่
ครับ ก็เอาเฟียงข้าวเกี่ยวมาจากคันนาเลย
นาบ่ต้องซื้อเขาดูน่ะ
เอามาปกคลุมผักเฮานี่ได้สบาย นี่บ่ครับ เป็นปลาดุก
ปลาดุกเหลือเท่านี้ครับ นั่นบ่อว่างนะมันเบิดอะ
ครับ ครับ
แต่กี้ก็เอาขึ้นเบิดแล้ว บ่อใหญ่กว่าปลาดุกเลยแต่กี้ บาดนี้สิ นานี่สิเซาเลี้ยงปลาดุก สิเลี้ยงปลาเข็ง
โอ้ เปลี่ยนหน้า
เออ บาดนี้ก็ว่าสิเลี้ยงปลาตะเทโพ
โอ้ เทโพ
สิเอาขึ้นให้ ลงพุ้น อีก เอาขึ้นวัดอยู่สิ
ครับ ครับ
ได้บ่
โอ้ เอาปลาเทโพลงสาพุ้นมัน
โอ้ สานี่เขาเอาขึ้นนะวัด สิเอาปลาเทโพลง
ครับ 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 แม่น เทโพก็ใหญ่ไวคือกัน
นี่แล้ว
สัตว์บือ
ต้นกล้านะ ต้นกล้าน้อยนะ
โอ้ ตัวนี้กล้าเองเลยบ่ครับ
กล้าเองน้อยนะ โอ้ย นี่
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
ต้นกล้าเด้ ต้นกล้าเด้ บ่ทันเอาปลูก
ต้นน้อยนานี่
ครับ นี่ละ
เป็นหน่วยแม่นบ่ครับพ่อนี่
เป็น สิพาเบิ่งต้นมัน ต้นหน่วย ต้นหน่วยก็มี แต่บ่เป็นหนาเด้ มันเป็น
มันต้อง โอ้ พุ้นนี่เป็นอีหลีเด้อพี่น้อง
ครับ
มันต้องอีกหนาหนึ่งพุ้นเนาะพ่อเนาะ
หนานี่หนาเดือนมิถุนา พฤษภา กรกฎา หนามันเป็นนี่ มันเป็นได้ยังไง พ่อก็คือนี่
โอ้ ออกหนึ่งออกหน่วยเสืออยู่
เออ เป็นเสือหนา หนาต้นแล้วก็สองหน่วยเลยเหรอ
เพราะว่าเพิ่นซุ่มมั้งเนาะ
บ่ฮู้
ซุ่มดินที่นี่
เออ
ดินงาม ข้างล่างนี่พ่อก็ปลูกกันฟักทองใส่ตัวพ่อนี่
ฟักทอง
โอ้ย
คือเพราะว่าหดหน่อยนะ คือหดฟักทองก็ได้ บ่ได้เสียประโยชน์
โอ้ ก็คือหดอย่างเดียวได้สอง
ได้สอง
โอ้ พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ
พอสิเอาหญ้ามาใส่อีก สับอีก
เอาหญ้าคลุมมาอีก
หญ้าคลุม หญ้าเกี่ยวไปให้งัวกิน
ครับ ก็คือได้ประโยชน์หลายอย่าง
ครับ อันนี้ก็พอเฮ็ดบ่ทันได้ เฮ็ด ผู้เฒ่าก็เฮ็ดส่ำนี่ละ
ครับ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยเอา
มันความพยายาม
ครับ เฮ็ดไปตามแฮงเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้ว่าสิหด บ่ได้หดอยู่ พักผ่อนอยู่ เดี๋ยว
<laughs> ตอนแลงเนาะ ให้แดดอ่อนๆ ค่อยหด
บาดนี้ก็สับปะรดก็ใส่มา ใส่ไปสุด
เอามีทุกอย่างเลยในร่องเฮานี่
ครับ เออ นี่ยามมันว่าง
ครับ
เอาสับปะรดใส่
ครับ
อ๋อ คิดว่าเนาะ เราคิดว่าสิเฮ็ด
แม่นครับ
แล้วผู้เฒ่าเนาะ
แม่น โอ้ ผู้เฒ่าเฮ็ดได้ส่ำนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
สายยางในมันหนัก ไปซื้อสายยางน้อยมา
ครับ เอายางน้อยแทนบัด
แทน บ่ได้หดหลายมื้อเด้ สิพระอาทิตย์หนึ่ง
เบิ่งติล่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรพอเพียงตามฮอยนายหลวงนะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งพ่อก็ปลูกอยู่นี่ก็เบิ่งติล่ะพี่น้อง พื้นที่ไร่เดียวครับพี่น้อง แต่ว่าทั้งเบิด 4 ไร่พ่อเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดเทิงเฮือน
ไร่เดียว
เอามาเฮ็ดอยู่ไร่เดียว
ทั้งปลูกบ้านนี่
ครับ แบ่งออกครับ ตัวนี้พ่อเพิ่นก็มาเฮ็ดนี่ละ ปลูกบ้านใส่นำ อยู่ข้าง
นี่
ฮิมหนอง
ตัวนี้กำลังเอาหญ้าลง นี่
ครับ ครับ โอ้ ตัวนี้เอาหญ้าปกคลุม
ปกคลุม
ปกคลุมเงาไว้
ปกคลุมไว้ก็หดตัวนี้เขาไม่ได้ตัวนี้นำ
ครับ
เพราะว่า
หดอย่างหนึ่งได้สองอย่าง
ได้สองอย่าง
ครับ ได้สามพุ้นตัว ได้หญ้านำมาอีก
สามอีก
ครับ โอ้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง หญ้าพ่อก็ปลูกให้งัวคือกันตัวนี้
ไม่ เอาให้งัวที่มีผู้ซื้อก็ขาย
ครับผม เฮ็ดส่ำนี้ก็ได้ขายแล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ขายก็เจ้าของได้กิน
ก็คือ
ก็ดี
ก็คือให้มีทุกอย่าง
ลูกหลานมาเยี่ยมมายามนั่น บักเขียบพ่อไปเก็บเอา นั่นตะไคร้ไปลกเอา
ครับ ให้มีทุกอย่างเลย
เออ นั่นกล้วยตัดเอา
ครับ
เฮ็ดหยังพ่อบ่หวังขาย ให้มันเพียงตลาดวังสะพุงก่อน
ครับ
จั่งไปส่งตลาดหลวง ก็ตลาดวังสะพุงบ่พอจ้างก็บ่เฮ็ดไปบ่รอด
ครับ ก็ต้องให้ได้กินได้อยากก่อน
ให้อิ่มก่อน เหลือกิน เหลืออิ่มสิขายหรอก บ่ขายก็ซ่างมัน เอาไปถิ่มก็ไปของเฮา
แม่น คือให้ตลาดพุง ไอ้อันนี้อิ่มก่อน
ตลาดวังสะพุง
ตลาดวังสะพุง อิ่มก่อน
อิ่มก่อนนี่ล่ะ
<laughs> โอ้ ครับ พี่น้องสิล่ะ พ่อเพิ่นว่าให้เฮาได้กินได้อยากก่อนเนาะ ความหมายของพ่อ
อย่าว่าเฮ็ดแล้วสิไปขายไส อย่าเว้า
แม่น ขอให้เฮ็ดก่อน
ให้มันเต็มตลาดวังสะพุงนี่ก่อน
ครับ
บ่ต้องถามหาตลาดสิส่งหรอก คันเหลือกินมันจั่งได้ขายโดยเฮ็ดหยังก็ได้
ครับ
อย่าไปซื้อเขากิน
ครับ ขออย่างเดียว
ขออย่างเดียว
บ่ได้ซื้อก็พอ
บ่ได้ซื้อ มันปิดเรื่องจับประตูคนเฮา บักน้อยนาก็ซื้อเขา ตะไคร้ก็ซื้อเขา บ่มีประตูปิด หาได้ก็บ่รวยเงินเสียพอนี่
แม่น ก็ปลูกไว้แล้วก็ได้กินอยู่นี่แล้วก็พอได้เก็บได้กำ
กล้วยก็บ่ได้ไปซื้อเขา
ครับ
ตะไคร้ก็อย่าไปซื้อเขา ไปซื้อเอาไปขาย
ครับ
นี่มันเหลือกิน แม่น ปลาก็เลี้ยงไว้ก็
เฮาได้เป็นอาหารเฮาแล้วเหลือกินเฮาก็ได้ขายบัด ครับ โอ้ เบิ่งติล่ะพ่อเพิ่น
เว้าเฮ็ดนำเลยผมนี่ เออ บ่มีเสียงตัวแรกเฮ็ด เขา ครับ เงินสิตาย
ครับ เก่งแฮงครับผม
เออ เขาว่าคนโซ่เฮ็ดเวียกเลยนะ เขาไม่เฮ็ดเวียกตายแต่โดนแล้ว
ครับ
เออ พอเป็นซั่น
เบิ่งพี่น้อง บักหุ่งเตี้ยแฮงครับผม ดกเป็นดกครับ เบิ่งเลย พามาชมสวนคุณพ่อ พ่อทองเลี้ยนครับผม
เก่า
สวนอดีตกำนันเก่าครับผม
ว่าพ่อใหญ่คือปลูกที่เหยียบแล้วมาส่งกู <laughs> สูปลูกหางเปื้อโลด กูจะปลูกก้านจูกัน
ครับ ปูนเบิ่งติล่ะพี่น้อง ปลูก โอ้โห งามแฮงครับผม
ก้านจูกัน แดดสิบ่ได้เผาพื้น
โอ้ ครับ ก็คือพื้นตารางเฮานี่ก็ยังมีฮ่ม
มีฮ่ม
โอ้ ครับ
หญ้าจะบ่เกิดขึ้น
ครับ เกื้อกูลกันบัด
หัวมันคนละหัว โอ้ย พ่อใหญ่คือปลูกที่บ่ที
ครับ
ถ้ามาเมืองบัดมันเป็นอะไรพ่อใหญ่ แนวมันเบิดบอก โอ้ย แนวก็ ครับ พอทีดอกว่าหวาน
<laughs> ก็พอดีก็ให้ก้านเพิ่นจูกันแล้วก็สิฮ่มใต้พื้นมา กกพริกก็ได้ขึ้นเนาะครับเนาะ
มันบ่หกอยู่ มันบ่หดอยู่ 3 มื้อมันก็อยู่เลย มันคุ้มเหรอ
ครับ มันคุ้มเรียบร้อยแล้ว
เออ คือกกยางจังซี่ล่ะ
ครับ แม่นๆๆ
คืออย่าไปคิดว่ามันสิงาม บ่แม่น
ครับ ครับ
แต่ให้มันอยู่แต่พันธุ์มันเลย จะเอาเรื่องอื่นมาใส่มัน
ครับ
มันก็คุมอากาศ คุมความชื้นได้
ครับ
บ่หด 3 มื้อมันก็อยู่ได้ความสำเร็จอยู่ไส
ครับ
ลูกหลานบ้านเมือง เกิดไปรุ่น เอาความพยายาม
ครับ
ความพยายามอยู่ไสสำเร็จเมื่อหั่น
ครับผม
เออ คันมีความพยายาม บ่มีความพยายามเฮ็ดเลยก็บ่สำเร็จหรอก
ครับ
เฮ็ดจั่งซี้ นี่ว่าสิเฮ็ดต้องเฮ็ด
ครับ
ว่าสิเฮ็ด อย่าว่าเฮ็ดมื้อเดียวเด้
ครับ
เออ นั่นสาพอขุดเอง ขุดเองเบิด
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนาะ
อย่าไปใส่ขุกี ใส่สายขุดสาย อย่าไปใส่ขุกี มันยกบ่ขึ้น
ครับ
ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อน ซับก็วิ่งขึ้น
โอ้ โยนขึ้น โยนขึ้นเลย
เออ มันแห้งก็สูบน้ำใส่ไปยำๆ นี่แล้วก็วิ่งขึ้น
ครับ
วิ่งขึ้น
ครับ
หัวคนยังว่า ครับ
นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาชมสวนพ่อทองเหรียญเนาะครับเนาะ อดีตกำนันเก่าครับผม เพิ่นก็เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง ให้ได้ลูกหลาน ให้ได้เดินตามแนวทางของเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งเลยครับผม อายุเพิ่นก็หลายแล้ว 70 กว่าปีครับ เพิ่นก็ยังมาเฮ็ด นี่เบิ่งที่ในห้อง เพิ่นก็ยังได้ปลูกผัก เลี้ยงปลา นี่ครับอยู่นี่เนาะ เพิ่นก็ได้ขายได้กิน นี่แหละครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ